อย่างนี้อ่ะ
ถ้าเราจะละได้ก็คือละศีลเราต้องละออกให้มันเบิด
เออ
ก็คือลามานานแล้วนะว่าเห็นแต่เที่ย แต่ว่า
ก็นั่นแหละ
บ่ได้ถามเที่ย ถามเที่ย
แต่มันสิเป็นไปตัวมันจะข้ามไปมันหาตัวเสี่ยง
อืม
อนาคตของ
เราไปกังวลกับเขาเองเอ้า
เราเรา
ก็อย่างเห็นเห็นกันอยู่นั่นน่ะอย่างเห็นเห็นกันเลยเอ้าพูดง่ายๆเลยเออทุกคนแหละ ใช่ไหม
เราไปกังวลกับเขาเขาก็ไปคือเก่า
เออ มันง่ายๆเลยนะช่างหัวมันไงไม่เกี่ยว
เออกับแม่นอยู่ก็บ่เคยเกี่ยวดอกแล้วแม่ก็ถาม
อือ เนี่ย
จากหลายคนอยู่
แล้วเรานะถ้าจะพูดจริงๆนะพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ย้ำนักย้ำหนาว่าเราเนี่ยห้ามเป็นคนที่เลี้ยงยาก เออเขาเอาอะไรมาให้กินก็สิแตกโลดนะ อือ นะไม่จำเป็นว่าจะต้องฆ่าสัตว์มาหรอกนะไม่จำเป็นเลยนะ อืมแต่ถ้าเอามาก็กินให้เนี่ย เออกินเอามาน่ะกินแน่นอนแหละเออไม่ใช่ไม่กิน เออ แต่เราแซ่บเด้เออ แต่เราแซ่บเด้เราไม่ได้ได้บาปเราแซ่บนะนะแต่ไอ้คนเอามานั่นนะมันทุกข์อยู่คนเดียวที่นี่นะ เห็นไหมล่ะ มันก็ไม่คุ้มกับที่เราจะว่ามาเอาบุญหรอใช่ไหม เออก็เราจะมาเอาบุญไง เออ เอามีหลักฐานยืนยันนี่ ก็บอกแล้วไงเมื่อกี้อ่านเจอแล้ว อืม พระพุทธเจ้าฟันธงอย่างชัดเจนเลย ฆ่าสัตว์ทำบุญบาปเหมือนเดิม หาที่บิดเบียนไม่ได้เออคำพูดนี้ ถ้าบิดเบียนนะ นรกอีกอ่ะ ใครจะเอาล่ะ เออ ก็อย่างที่บอกไงอาตมานี่นะไม่ได้บวชมาเพื่อที่จะไปนรก อืมไม่ได้บวชมาเพื่อที่จะไปสัตว์เดรัจฉาน
ว่าขมอนก็จังได
เออ
เราก็อยากเป็นคือกัน
แล้วไอ้ที่นั่งพูดให้กันฟังอยู่นี่ก็เพราะไม่อยากจะให้ไปนรกไง อือ แต่ถ้าใครอยากจะได้ก็เชิญตามสบายนะ อือ ง่ายๆเนี่ย
ไม่มีใครปรารถนาหรอกอาจารย์
ไม่มีปรารถนา
เอาไม่มีใครปรารถนาแต่มันเห็นน่ะ เห็นอยู่ในหัวใจของทุกคนนั่นแหละ มันมีไง แม่นบ่ไล่เงินแน่ไปอีกแล้ว
กับตัวเราเอง
อืม
ไม่ว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บก็กินเพื่อประยังชีวิตนี่ยังวะ กินเพื่อประยังชีวิต บ่ได้กินเพื่อสนุกสนานบ่ได้กินเพื่ออร่อยกินเพื่อ
อืม
ประยังชีวิตไป คนว่าจังซั่นตัว
เออ
มันไม่ใช่กินเพื่อความอร่อยไม่ใช่ กินเพื่อความ สนุกสนาน
อืม
กินเพื่อความ
ถ้าจะเอาตามพระพุทธเจ้าจริงๆนะเราต้องเลี้ยงง่ายให้ได้
ง่าย
อืม
กินเพื่อประทับ
ถ้าเราเลี้ยงง่ายได้นะทุกอย่างมันง่ายหมดเลย ไม่มีคำว่ายุ่งยากอยู่ในหัวใจนี่ไม่มีอันคำว่าจุกจุกจิกจิกแต่ไม่มีนะเออมันจะโล่ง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 จริงๆนะเออไม่ได้ไปคิดอะไรเลย เออ เพราะอะไรเดี๋ยวมันก็ตายไง เออที่แน่ๆนะมันกินไปเพื่อตายอยู่แล้วนะ
เพื่ออยู่รอดอยู่แล้วแต่เราหัน
เออ มันไม่มีหรอกว่ากินแล้วมันจะอยู่เป็นร้อยปีพันปีแสนปีมันไม่มีไงมันเห็นอยู่เนี้ย เออ แม่นไหม
ค่ะ
เออมันกินไปเพื่อตายมันไม่ได้กินไปเพื่ออยู่นี่นะ เออมันก็เห็นอยู่นี่ไหม เอ้าแล้วพอเวลามันกินอิ่มแล้วมันถามไหม นี่
กินอิ่มกะทุกข์คือเก่าแล้วค่ะ
เออ
ถ้ากินอิ่มกะทุกข์คือเก่าบ่อิ่มกะทุกข์คือเก่าแล้วก็กินเพื่อ พอกินอิ่มแล้วก็เออมันแน่นท้องแบบไปแท้
เออ เนี่ยเห็นไหม
อ่า ว่ากินข้าวบ่อิ่มมื้อนี้กะทุกข์คือเก่า
เออ
กินบ่แซ่บกับปากเพิ่นว่า
ก็นั่นแหละ
กะทุกข์ก็เลยว่ากินเพื่อประยังชีวิตไปแล้ว
เออ
มีหยังก็กิน
กินรอใจขาดเนาะ
อ่า
อืมกินรอใจขาดเนี่ย
นั่นน่ะแต่ผู้ขาเห็นว่าผู้ขาคิดจังซี่ได้พอผู้ขา
เออ
แต่ผู้อื่นสิคิดไปจังไดก็ตาม
อืม
มีหยังกินกินไปเป็นไปพอประยังชีวิตไป
อืม
แซ่บบ่แซ่บก็แต่ว่ามันโมงไป
ก็เนี่ยก็มีแค่เนี้ยถ้าเราคิดได้อย่างนี้จริงๆนะก็ทำอย่างนี้นะ เออแล้วก็ให้มันได้อย่างนี้นะ ยากไหม
ไม่ยาก
เออยากไหม เออ นี่เห็นไหมเอาอีกแหละ นะเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าว คนหนึ่งก็ไม่ยากสองคนก็ไม่ยาก สามคนมันยากก็ช่างหัวมันไงเข้าใจ หนึ่งคนไม่ยากสองคนไม่ยากสามคนไม่ยาก ไอ้สองคนมันยากก็ช่างหัวมันไงเข้าใจ เข้าใจไหม เออ แล้วทีนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนะไม่ยากสักคนเลยจบไง เนี่ย ถ้าจะทำนะ
ถ้าจะทำก็ทำละเท่านั้นเล็กเท่าน้อยดอกมันก็ค่อยละไปซั่นตัว ถ้าพยายาม
ถ้าจะทำเนี่ย
ค่ะถ้าถ้าถ้าจะทำแล้วความ
เออถ้าจะทำนะง่ายๆเลยเนี่ย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็เข้ามา
เออ
ใจผู้ขาค่ะ
เออ เอ๊ะได้ยินข่าวว่าใครจะมาบวชด้วยนะ เขาบอกให้ถามอยู่เว้ยใครสัญญาไว้นะ
ผู้ใดสัญญาว่าสิไปบวชกับเพิ่นน่ะ
ใช่แหละ
ยังไม่สัญญาหรอกอาจารย์
เฮ้
ยังไม่ได้สัญญา
มีไหม
บ่แม่นเพิ่นคิดไว้สิบ่อาจารย์ แม่นเพิ่นว่ากันลูกไป
นี่แม่นบ่ข่อยหยอกกันกับน้องกับผมด้วยหยอกกันซื่อๆแล้วได้สามก้อนเสาแล้วเนาะตั้งหมอตั้งหมออยู่เท่านั้นนะเนาะซั่นดอก
เขาสิกับแม่น้องไปบวชสมุก็ว่าสิดอก บ่ได้หยังแดง
เว้ากันฟังแก้เขา
บ่ได้สัญญา
บ่ได้สัญญา
ฮะ
เว้ากันเว้ากันฟังแม่ยายโกงว่าสิไปบวชกับแม่ยายน้องไปบวชเออเขาก็สิไปนำกันได้สามก้อนเสาพอดีนะตั้งหมออยู่ก็เลยว่าจังซี่
พ่อหยอกกันบ่ได้สัญญา
เหรอ
สิกับแม่น้องไปบวชสมุเขา
เออ
เลยว่าสามคนสองคนดีกว่าไปนำกัน
ขายกล้วยแล้วก็สิไปนำกันว่า พอดีแล้วตั้งหมอตั้งหมอตั้งหมอหนึ่งเขาพวกก็เลยว่าจังซี่
ไม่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  อันสาธุรอแล้วเนี่ยนะ ถ้าใครทำได้จริงๆสาธุรอไปแล้วนะ
ต้องคิดดูก่อน
ฮะ
ต้องคิดดูก่อน
เออ
ต้องตั้งใจดูก่อน
อืม นั่นแหละ ปริโภทอ่ะ เห็นเห็นเลยนั่นแหละ
ก็หยอกกันซื่อๆ
เพิ่นบ่เข้าใจเด้อปริโภทแม่นหยัง
เที่ยวเข้าไปมันฮ้อน
อธิบายให้ฟัง คือความกังวล
เลยว่ากับแม่น้องมาบวช ตอนนี้ก็เลยว่าเด็กน้อยก็เป็นความเป็นฝาแล้วบวชโลกเขา เลยว่าจังซี่ แม่น้อย
อ้าว ทีนี้จะถามคืนทีนี้ ได้อะไรบ้าง ที่คุยไปเมื่อกี้ได้อะไรบ้าง
ได้ความรู้
ฮะ
ได้ความรู้ได้ความ
ได้ความรู้ อืม ได้อะไรบ้าง
ได้จ้ะ
แล้วได้อะไร
ได้อยู่จ้ะแต่ว่ามันเว้าบ่เป็นน่ะแต่ว่าก็ได้
ได้อยู่แต่พูดไม่เป็น
จ้ะ
งงเว้ย
ก็จับคำเสียอธิบายออกมาให้อาจารย์ฟังจ้ะแต่ว่าเข้าใจอยู่ได้อยู่จากที่อาจารย์
เฮ้ย มันต้องพูดได้ตัวเนาะ เอ้าได้มนุษย์ก็บอกว่าได้มนุษย์ตัวเนาะ เออได้สวรรค์ก็ต้องบอกว่าได้สวรรค์ตัวเนาะ
แต่ว่ามันบ่ได้ดอก
ว่าได้นะ
ไม่ได้จริงๆเหรอ เออเหมือนกับมันจะอยู่ไกลเนาะ
สวรรค์
จังสันติป้า ถึงนิพพานบ่
ลงนรกอาจารย์ก็ดึงขึ้นไปอยู่บนหัว
โอ้ย อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อาจารย์ดึงขึ้น
เอออย่างนี้เลย bye bye เลย
ก็บอกให้มาลงอาจารย์ลงนรกแล้วอาจารย์ก็เป็นผู้ดึงขึ้น
ก็นี่ไงก็นี่ไงเนี่ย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  ก็ไม่ใช่ว่า bye bye นะก็นั่งพูดอยู่คอจนคอแหบคอแห้งอยู่นี่ไง